โรงเรียนบ้านหนองคูขาด โรงเรียนแห่งความสุข ภูมิใจเสนอ BEST PRACTICE สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อยู่ในโรงเรียนแห่งความสุข HAPPINESS SCHOOL MODEL มาโรงเรียนให้มีความสุข สนุกกับการเรียนรู้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาสุภาจิต ชื่อเล่นชื่อน้องแก๊สอยู่ชั้นป .3 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพรเทียบสม ชื่อเล่นชื่อน้องก้อยค่ะ
อยู่ชั้นป .3 ค่ะ พวกเราทั้งสองคนอยู่โรงเรียนบ้านหนองคูขาดโรงเรียนแห่งความสุขค่ะ
คนนี้คุณครูผอ.ของหนูค่ะ นางสาว penpak pummala ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคูขาด
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในโรงเรียนของพวกเราค่ะ ตามมาเลยค่ะ
โรงเรียนของเราร่มรื่นน่าอยู่ มีแหล่งเรียนรู้มากมาย ทั้งสวนร้อยปี สระน้ำเลี้ยงปลา โรงปุ๋ยหมักต้นงิ้วผา อายุกว่า 200 ปี ป่าไผ่ ห้องคอมพิวเตอร์ที่พร้อมใช้งาน เห็นบรรยากาศแล้วน่าอยู่น่าเรียนไหมคะ แต่กว่าโรงเรียนของเราจะน่าอยู่น่าเรียนขนาดนี้ ก็เคยมีปัญหามาก่อนนะคะ ทางนักเรียนไม่อยากมาโรงเรียน ไม่ตั้งใจเรียน อุปกรณ์ไม่พร้อมใช้งาน เด็กๆไม่รักไม่สามัคคีกัน นี่ล่ะค่ะ เป็นที่มาของการพัฒนานวัตกรรม สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อยู่ในโรงเรียนแห่งความสุข HAPPINESS SCHOOL MODEL มาโรงเรียนให้มีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ ซึ่งนวัตกรรมของเรามีแนวคิดการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในโรงเรียนของแอสติน ที่ประกอบด้วย 4 ด้านคือ 1. สภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ 2. สภาพแวดล้อมด้านการเรียน 3. สภาพแวดล้อมด้านการบริหาร และ 4. สภาพแวดล้อมด้านกลุ่มเพื่อน และนำไปสู่การดำเนินการตาม HAPPINESS SCHOOL MODEL ที่แบ่งออกเป็น Input Process Output ซึ่งประกอบไปด้วย Input I Inspiration การสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้ครู และการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน S Support มีการสนับสนุนส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเอง พัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ Process A Analysis ร่วมการวิเคราะห์ข้อมูล ปัญหาด้านสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ด้วยการประเมินความพึงพอใจ สอบถามความคิดเห็นจากผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน ผ่าน Google Form P Planning ร่วมการประชุมวางแผน เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน P Participation เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นสำหรับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข N นี้ตรวจสอบความต้องการของทุกภาคส่วน ที่จะนำไปสู่การพัฒนาสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน E Experience เปิดเวทีให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อนำมาเป็นข้อมูล มาพัฒนาสภาพแวดล้อม ภายในโรงเรียนของเราค่ะ Output H Happily นักเรียนมีความสุขในการมาโรงเรียน สนุกกับการเรียนรู้ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูมีความสุขในการทำงาน สนุกกับการทำงาน ด้วยการสร้างบรรยากาศที่ดีในโรงเรียน สร้างความสัมพันธ์ภายในโรงเรียน S Success ความสำเร็จตามเป้าหมาย คือโรงเรียนได้พัฒนาสภาพแวดล้อม การเรียนรู้ของนักเรียน ทั้ง 4 ด้านคือ 1. ด้านอาคารสถานที่ 2. ด้านการเรียนการสอน 3. ด้านการบริหาร และ 4 ด้านกลุ่มเพื่อน โดยการร่วมมือจากผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน และชุมชน ในการร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาสภาพแวดล้อมร้อยละ 81.50 มีความพึงพอใจในการใช้นวัตกรรม อยู่ในระดับมากที่สุด ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันของผู้บริหาร ครูผู้สอน นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชน บทเรียนที่ได้รับในการทำงานนั้น ในการแก้ไขหรือพัฒนาสิ่งใดก็ตาม จะต้องเริ่มจากการเปิดใจ ยอมรับความเป็นจริง เพื่อเป็นข้อมูล ในการหาวิธีการแก้ไข และการพัฒนา รวมถึงต้องอาศัยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน จึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งการดำเนินงานต้องมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ และบริบทที่เจอ ต้องมีการดำเนินงาน กระบวนการทำงาน โดยใช้ PDCA ในการพัฒนางาน และปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นวัตกรรม สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อยู่ในโรงเรียนแห่งความสุข Happiness School Model ผ่านทางเพจ Facebook ของโรงเรียน กลุ่มไลน์โรงเรียนบ้านหนองคูขาด การนำเสนอในที่ประชุม การจัดนิทรรศการ เผยแพร่ผลงาน จากการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองคูขาดได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งของผู้บริหารของสถานศึกษาของนักเรียน และของครูผู้สอน ทั้งระดับชาติ ระดับภาค และระดับจังหวัด ดังนี้ค่ะ นอกจากนี้เรายังได้ขยายผลและต่อยอดผลงาน การดำเนินงานกิจกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม จากสำนักงาน เลขาธิการครุสภา ซึ่งเป็นผลจากการดำเนินงาน Happiness School Model รางวัล BEST PRACTICE โครงการ IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการ จังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ 2565 ด้านการบริหารจัดการ วันนี้พวกเราทั้งสองคน ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย